สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เสนอบ้านสวนพร้อมอยู่นะคะ เหมาะแก่การพักผ่อนและอยู่อาศัยค่ะ แปลงนี้นะคะมีบ้านพักให้ด้วยค่ะทุกท่านอยู่หนึ่งหลังนะคะ อยู่ใกล้ถนนใหญ่ 600 เมตรค่ะ บ้านสวนบรรยากาศดีไม่เปลี่ยว อยู่ใกล้เมืองปราจีนบุรีนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลดงขี้เหล็กค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่ขนาด 1 ไร่ 298 ตารางวา ราคาเหมาแปลงนะคะ3,800,000 บาทค่ะ ปรับลดราคามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดง บนพื้นที่นะคะมีบ้านพักหนึ่งหลัง 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และ 1 ห้องโถง มีต้นทุเรียน 20 ต้น ให้ผลผลิตแล้ว 14 ต้น มีมังคุด 20 ต้น มีลองกอง 15 ต้น มีมะยงชิด 1 ต้นนะคะ พร้อมเข้าพักอาศัยได้เลยค่ะ การเดินทางสะดวกสบาย มีเพื่อนบ้าน อยู่ในชุมชนนะคะ เป็นบ้านสวนที่มีบรรยากาศเหมาะแก่การพักผ่อนเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ อากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติไม่ห่างจากตัวเมืองนะคะ เดินทางก็สะดวกค่ะ อยู่ใกล้ถนนใหญ่สุวรรณศรเก่า 600 เมตรเท่านั้น อยู่ใกล้ตลาดต้องชมวงเวียนนเรศวร 6 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองโรบินสัน โรงพยาบาล โลตัสประมาณ 8 กิโลเมตรนะคะ สนใจแปลงนี้นะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดเข้าชมแปลงจริง ท่านติดต่อกันได้ตามเบอร์โทรและ ID ไลน์ใต้คลิปเลยนะคะ ในวันนี้ JK โนต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ